ไม่รังกิมกู
เฮ้ย กูกระเป๋า
เออ
เจลงบ้านนี้
ไอสัตว์บ้านหลังเดียวมันไม่พอสำหรับเราสามคน
พอดิปืนคนละปืน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูกูมีแต่ยาไอ้เหี้ยยาแก้ไอ <gasps> ลูกซอง
ยิงคนละหัวไปเลย
เดี๋ยวเอาแบบนัดละตัวเลยเนาะ
เออแบบยิงหนึ่งเม็ดหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ยอย่าเก็บอย่าเก็บหมดนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปไปไป <laughs> วิ่ง
Wings up.
ยังไม่ได้ปืนเลยไอ้เหี้ย เก็บหมดอะ
โอ้
Fox three, firing missiles.
ระยะไม่ถึงวะ
เอ้เหย
We're already inside the next ring.
เขาเรียกว่าชักชักศึกเข้าบ้าน
ตัวอะไรบินๆนั่นน่ะ
ไปแล้ว ยุงยุงยุงบินอยู่ ว้าว แม่งใครเลือกที่ลงวะนั้น ไอ้เฟิร์สมึงเลือกที่ลงอ่ะ
กูเอง <laughs> ก็มึงเอามาให้กูอะ
โคตรเชี่ย
Wings out.
ทำไม
ไม่มีเลยไม่มีของเลยโอ้
เอ้ยกูจำได้ละที่นี่คือที่ที่กูแบบเก็บเก็บสาม
เก็บสามก็คือมันเก็บตีมึงใช่ไหมเก็บสามเนี่ย
ไม่กูเก็บที่มันอีกเออ
เย้เค หักมุม ปกติมึงต้องเป็นคนเป็นคนโดนเก็บไม่ใช่หรอเฟิร์สเลย
ปกติก็เก็บเขานะ
เย้
แต่มึงจะเก็บ
งงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวยังงงอยู่เลยขึ้นขึ้นแรงขึ้นแรงโกได้ไงไปไปให้ใครแบกครับเนี่ย
<laughs> ก็เล่นคนเดียวเก็บทีละยี่สิบยี่สิบหนึ่ง
<laughs> เดือนยี่สิบยี่สิบแต้ม
หนึ่งแต้มอะไรหนึ่งแต้มอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เก็บเลย
เขาเรียกว่าสะสมสะสม ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะ
หมายถึงว่าช่วงนี้ก็จะขึ้น Diamond หรือว่า Predator แล้วก็เลยแบบ ถอนถอนตัวลงมาหน่อยครับเพราะว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอังกฤษที่แบบลงเฟซบุ๊กอะไรนะเขาไม่เกิดกันเดี๋ยวผมไปตบเขาโชว์ stream เดี๋ยวเขาร้อง
ร้อง เราเลยแหวแหวอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
Wings up.
เดี๋ยวเขาร้อง เฮ้ยเฮ้ย
Fox three, I got radar lock.
ยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ย เขาเรียกว่ายิงปลุกกำลังใจ อือหือกลิ่นอะไรวะเหมือนแป้งโคโดโมะ
จี เอ็ม ดมโมะไง
เอ็มโดโมะอะ
ปืนนี่อีกแยะ
เฮ้ยหาของวะ เฮ้ยลูกตรงนั้นดีนะเฮ้ย คิดผิดแล้วที่ไม่เล่นอ่ะ
คิดถูกแล้วที่ไม่เล่นน่ะ
ว่าไป เฮ้ยตอนนี้ก็แบบ
ต้องรอ พอยิงยิงก็ไม่โดนอีก ไอ้ลูกซองที่มันยิงแบบกว้างๆท่านยังโอเคกว่าครับอย่างน้อยถ้ายิงบ่โดนอ่ะก็แนวราบอ่ะโอเคอยู่
เอ้ย มีคนว่ะเฟิร์สว่ะมีคนว่ะ จะไปแจมหน่อยไหม
ไหน เปิดเลยเฮ้ยเปิดเลยกลัวอะไรวะ
ไปเจไปแจมให้เขายิงอะ
มาดีมาดี ไปเลยดีคอยของฉัน
<laughs> โอ้ยไปตายคนเลย first blood เรียบร้อย ไม่ชุบเด้อ
เอาเหี้ยตอนแรกเพื่อนแม่งตามมาเหี้ยแม่งถอยเฉยเลยอะไรวะ
first first blood แปลว่าอะไร
First Blood แปลว่าเลือดหยดแรก
ผิดแล้ว แปลว่าเลือดของ first
นั่น
<laughs> งงงงไอ้เฟิร์สงง
ไม่งง ไม่งงไม่งงนะ
ฮะ เอ้ย ภาษาอังกฤษก็ไม่เท่าไหร่อ่ะก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเฟิร์สเอ้ย
อะไร
โอ้
Wings out.
โอ้ย โอ้ตกเลย นี่มันรูอะไรเนี่ย
Evo shield here.
เอา กระหล่อมา
Level two.
ไม่เอาไม่เอาปกติก็ยิงเอาเกราะม่วงก็บอกคนดูไปแล้ว
โอ้โห
คนดูไม่ศรัทธา
<laughs> ยี่ที่
เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีคนดูศรัทธาทำไงเนี่ยงงไปหมด
งงไปหมดว่ะ แบ่งไม่ทันได้อยู่ท้ายเกมมันตายก่อนแล้วอ่ะ กูได้เก็บที่ที่ชุบมาไหมนะเฟิร์สเอ้ย
ที่ชุบอะไร
อยู่ใกล้ๆไว้
ไม่ต้องรอ ต้องรอไอ้ที่ชุบตกลงมาอีกโอ้ไม่ต้องเอาอะดีแล้วไม่ต้องตายอะดีแล้ว <clears throat>
เอ้ยเสียงไม่ค่อยดีเลย
จริงแล้วไม่ต้องตายอะดีแล้ว
อยู่ใกล้ๆพี่ไว้น้องเดี๋ยวพี่เก็บศพไม่ทันเย้เค
พูดอะไรอะ
Wings up.
ปกติก็เก็บศพให้คนอื่นอย่างเดียวนะไม่เคยเก็บศพ
อ่าล่ะ
ก็งงเหมือนกันนะ
เป็นอะไรเป็นเป็นสปาเลอร์เก็บศพอะ
Evo shield here.
ก็นั่นแหละ
<laughs> ก็นั่นแหละ
เก็บศพคนอื่นที่ ที่นอนอะไรประมาณเนี้ย
ดูดู
ผมก็ไม่เคยเก็บศพตัวเองนะ
นี่เฟิร์ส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 เอานี่ไปดิ นี่ไง
Extended. Thanks a bunch.
อาไม่ได้ใช้อะกระสุนเนี่ย
เอ้า ไม่มีใครใช้อ่ะ
ไม่มี
ไปลุย มันยิงกันตรงนู้นอ่ะ
Got ourselves a band. We could
โอ้ย วงแม่
เฟิร์สมาเฟิร์สมา
cruise over here.
งออกวงไปติ๊กๆออกวงไปติ๊ก
มามามา มากูกูจะบินขึ้นฟ้าแล้วเฟิร์สมา
ๆนู่นน่ะไปทางนู่น
Alert five, Valkyrie on station, we are go for burn.
ไปทางนู่น
บินดิก็ดิ
Burn is a go.
ไปละ เข้าวง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเรียกมีคนเรียก
For those traveling with small children, this is a blood
เฮ้ยมีคน ยิงกูเนี่ย มีคนยิงกูเนี่ย
ไหนใครเรียก
What's wrong with you?
เฮ้ยโคตรเยอะ โอ้โหดูมัน mark
เอาแม่งเลยปะล่ะไอ้เหี้ยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
เยอะว่ะเยอะว่ะ อย่าเพิ่งบูนะกูไม่มี magazine นะ
Need an extended light mag.
มันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว
I need a magazine
ไอ้เหี้ยมันยิงธนูอะมันยิงธนูรัวๆเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Give me your magazine ก็บอกแล้วธนูมันโกง
กุ้งตรงไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย มึงเฮ้ยอะไรไอ้หำ
ไอ้เหี้ยแม่งเลือดเกาะกูลดโคตรไวเลยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ธนูไง แถมมันก็เก็บเสียง
งง
บอกตำแหน่งของมือธนูมาดิ เดี๋ยวพี่จะสอยเอง
อยู่ตรงเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย
มา รู้จักเป้า รู้จักเป้ายอนอะ อะไรวะ
อยู่เดตันไปดิ
ดูดูอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล
เฮ้ย เจ๊เอ๋
ใช่เฮ้เฮ้ย เฮ้ยศพม่วงว่ะ
ระวังไอ้เจอย่าหิว
Reloading. Slash one, bogey down.
กูเข้าเปล่านั้นน่ะ
Fox three, sending home. Taking that to
ของใครวะไหนเหี้ยกูงงไปหมดแล้ว
ของเพื่อน สวย ก็พอดีว่าพี่พี่เก็บสองเลยครับน้องๆ
เอาเก็บกันหมดแล้วเหรอโอ้
We just shut down the kill leader, so
ปกติเก็บไวกว่า นี้
โอ้มาทำไมอะ
it's five o'clock somewhere, am I right?
เฟิร์นมาทำไมอะ มาเป็นภาระอะมาทำไมอะ
อะไรเหรอ
กู
เก็บของไงครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยดี
Let's go here.
มีดีแค่อย่างเดียวอะ
มาเก็บของอะครับ จักกู
Wings up.
โคตรอนาถเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่งเก็บของเยอะเกิน โอ้ไม่ได้โชว์แล้วอะ ว่าจะโชว์สักหน่อย
เดี๋ยวว่ากูเทพอะเอ้ยเดี๋ยว
We got another squad coming up.
อ้าว อ้าว
อยู่ตรงไหนอะโอ๊ย
Wings up.
เดี๋ยววะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ข้างบนเลยเหรอ
ไม่ถึงว่ะ
Fox three launching missiles.
ไม่ไม่ใช่ไม่ถึงอะไม่โดน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคุณดูเขารู้หมด นี่เต้นโชว์ มาเฟิร์สมาเดี๋ยวกูไปบู๊เอง
ว่าจะกินเกม
Wings out.
ตรงไหนวะไอ้เจ
อยู่ตรงแถวเนี้ย
Let's scope this quadrant out here.
นู่นนู่นนู่น
Talion bandit out there.
โดนละหนึ่งเม็ด ลุยลุย
เฮ้ยไปอยู่บนบ้านดีกว่าไป
We could scan this area.
แคมป์แคมป์แคมป์
Let's nix that last part.
ถ้าจะดีกว่าเข้าวงเลยดีกว่า
Scan this quadrant here. Wings up.
โอ๊ย ฮันแน่
ฮะแน่เลย เฮ้ย
เว้ย
We got another squad extending to engage.
ใครเอา รั้วสายฟ้ามาตั้งตรงนี้ว่า ฟิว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  แม่งกูมีปืนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว เสียงมันจะมีอีกตี้เลยวะ บินทำที่อะไร
ได้แล้ว
Recharging shields.
แป๊บนึงกูโดนยิง บาดเจ็บ บาดเจ็บหนึ่ง อี เอ
Wings out.
อันนี้อันนี้มีอันตีนะไอ้อามันตีอ่ะ
มาเดี๋ยวเข้าวงอ่ะ
Let's scope this quadrant out here.
เอ้าแล้วพวกมึงไปไหนกันนี่
เข้าวงไง
Wings up.
นี่ไง
We can scan this area.
ทิ้งกูอีกแยะ
Wings out.
รอแป๊บนึง
ระเบิดก็ไม่มี โหโคตรเยอะ วิชานินจา
ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยเฟิร์สอะ เฟิร์ส
Ring closing in ten.
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งก็เป็นก้อนขี้ไปละ
It's close. We lost our wingman.
เฮ้ยแม่งมันมาจากไหนวะไอ้สัส เอ้ย
Fox three, in pods.
ยิงแม่งเกาะบาแดกเลยแม่งหากำลังถือปืนกากๆอยู่เลยอ่ะ
เอื้อ
เนี่ยตะกี้หากก็ยิงประมาณนี้เลยอ่ะมันบาดเจ็บเลย
ไอ้เฟิร์สมันเป็นยูเอ้ยมันเป็นปืน เอส เอ็ม จี มันไม่ลิง
ไม่ก็หมายถึงถ้าลูดอะถ้าลูดแบบคอมโบลูดในแม็กเดียวอะถ้าโดนทุกเม็ดมันก็เจ็บอยู่นะ
มันเบาถ้าเกิดอยู่ไกลอะ
แต่กี้หาอยู่ใกล้ไง ไอ้เหี้ยยิงแทบจะโดน
โอ้
Wings up. Incoming care pack.
เฮ้ย
Take it.
จะตีได้ไง
โอ้โดนยิง โอ้
ปั๊มชิวเลยปั๊มชิว
บายบาย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งตามมาข้างซ้ายข้างขวาข้างขวา
จุกแล้วยี่
เฮ้ยมาแล้วน่ะ
ใจเย็นใจเย็น ไม่นางกิมกู
เฮ้ย กูกระเป๋า
เออ
เฮ้ยมันยิงโดนหลายเม็ดจังวะทำไมกูยิงไม่โดนเลย
โอ้เฟิร์สกากเกิน
ไอ้ปืนเนี้ยไอ้ปืนเนี้ยกูยิงไม่โดนเลยอะ